เอ ใครกันนะที่ผลิตน้องตัวตรงกลางกระเป๋า Louis Vuitton ของ lisa ไปดูกันเลย น้องตัวตรงกลางมีชื่อว่า zzoton จากค่าย Finding Unicorn หรือหลายคนจะย่อว่าค่ายฟัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ผลงานศิลปะและกล่องสุ่มจากเมืองกวางตงประเทศจีน ความเจ๋งของค่ายนี้คือ 1. มีช่องทางการขายที่หลากหลาย รวมถึงมีเว็บไซต์ภาษาอังกฤษ 2. มีงานขายอื่นๆ นอกเหนือจาก arttoy เช่น รูปวาดศิลปะ รวมถึงกล่อง Lucky Box ที่สุ่มน้องๆ จากหลายคอลเลกชันหรือสุ่มหาคอลเลกชันของหายาก ค่ายนี้เริ่มโปรโมทเมื่อปี 2018 จากตัวละครที่ชื่อว่า Farmer Bob พร้อมด้วยผองเพื่อนน้องๆ เช่นริโก้ ชินวู รวมถึงนางเอกคลิปนี้ก็คือน้อง zzoton ซึ่งหมายถึงเด็กน้อยถักเปียสุดน่ารัก และอ้าปากหวอด้วยความขี้สงสัยแห่งเมืองแอปเปิลทาวน์ในโลกแห่งความฝัน ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2012 ทางผู้ออกแบบโจดาหวังได้ร่วมมือกับ Finding Unicorn ตั้งแต่ปี 2021 โดยไม่ได้ออกแบบน้อง zzoton ตัวเดียวนะ มีน้องโมลินต้าซึ่งเป็นน้องสาวที่โตตัวกว่าพี่อีกด้วย ซึ่งดีไซน์ของน้องหลักๆ จะเน้นสีพาสเทลและความน่ารัก ในคอลเลกชันที่ lisa เอาน้องมาแขวนกระเป๋าคือคอ Delicious Bunny ซึ่งถูกออกแบบมาในคอนเซปต์ที่น้องทนกลิ่นกับความหอมกับแป้งในร้านเบเกอรี่ในเมืองแอปเปิลทาวน์ไม่ไหว จนเกิดเป็น
กลายมาเป็นโกโก้ครันช์
เอ้ย ไม่ใช่ น้อง zzoton Bunny นั่นเอง ถ้าอยากฟังเรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์ ติดตาม แชร์ให้กับ TittleTattleToys กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย